ไปอย่างนั้นจนกว่าจะได้ไปเจอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เจอคำสอนของท่าน จึงได้สติรู้ตัวว่า มนุษย์เราทุกคนเนี่ยไม่ใช่ศัตรูกันเลย แต่กิเลสที่อยู่ภายในใจนี่แหละที่เป็นศัตรูของมนุษย์ทั้งโลก ถ้ามาถึงจุดนี้มนุษย์ก็จะเกิดความสามัคคีขึ้นมา ก็จะเลิกเบียดเบียนกันและเลิกว่าร้ายกันแล้ว มันก็คล้ายๆกับหนังภาพยนตร์เนาะหนังภาพยนตร์เนี่ยเวลาเขาทำเรื่องขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีเนื้อเรื่องถ้าเกิดในเรื่องของให้มนุษย์ทั้งโลกเนี่ยเกิดความสามัคคีกัน เขาก็ต้องสมมุติศัตรูมาจากนอกโลก เป็นมนุษย์ต่างดาวอะไรก็ว่าไปเนาะแล้วมนุษย์ก็มาร่วมมือกันในการต่อสู้ครั้งนั้น กลายเป็นความสามัคคีเกิดขึ้นในโลก มันก็มาตั้งแต่สมัยหลวงพี่เด็กๆและที่มีหนังเรื่องมนุษย์ต่างดาว แสดงว่ามนุษย์เนี่ยพยายามจะแสวงหาความสามัคคีอยู่นะก็เลยไปสมมุติศัตรูเนี่ยจะได้มีศัตรูร่วมกันขึ้นมาเนาะตรงนี้นี่สำคัญมากเลย ก็ต้องมาช่วยกันในการทำให้มนุษย์ทุกคนเนี่ยได้รู้ว่าศัตรูที่แท้จริงเนี่ยอยู่ภายในใจของเรานั่นก็คือกิเลสนี่แหละในการนำธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเผยแผ่ไปให้ได้ทั่วโลกเนาะแล้วก็ให้ค้นพบความสุขที่อยู่ภายใน แต่ในการที่จะทำตรงนี้ได้เนี่ยแน่นอนว่าก็คงจะต้องมีผู้นำนี่แหละ ผู้นำที่จะต้องไปทำหน้าที่ ผู้นำก็คงจะมีหลายระดับตั้งแต่ระดับพื้นทั่วไป จนถึงระดับกลางระดับสูงขึ้นไป แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่ผู้นำจะมีเหมือนกันคืออะไรเอ่ยก็คือในเรื่องของความเมตตาความกรุณานี่แหละ